เมื่อถึงเวลาตะปูยังโผล่คาอยู่ยังออกไม่พ้นตัว อาจารย์เรียกศิษย์ที่เป็นนายตำรวจเอกให้รีบขึ้นไปเอาน้ำมนต์บนบ้านมาเร็วๆศิษย์คงจะตื่นเต้นตกใจไปหยิบขันน้ำมนต์ผิดมาก็ถูกอาจารย์ดุว่าไปเอามาผิดผิดประเดี๋ยวตายถ้ามันจะหนีกลับเข้าไปอีก เมื่อศิษย์วิ่งขึ้นไปได้น้ำมนต์ที่ถูกต้องมาแล้วอาจารย์ก็บริกรรมเสกเป่ารดน้ำมนต์แล้วมีผู้ช่วยกันดึงตะปูหลุดออกมาได้2ตัวพอตะปูออกมาได้แล้วอาจารย์ก็เอาสำลีชุบน้ำมันมนต์มาปิดแผลทันใดนั้นอาการเจ็บปวดในบริเวณที่ตะปูหลุดออกมาก็หายเจ็บปวดอย่างกับปลิดทิ้งทันที อาจารย์บอกว่า วันนี้ดึกแล้วเพราะเป็นเวลา4 ทุ่มกว่าเดี๋ยวคุณจะแพ้แรงเอาไว้พรุ่งนี้จะได้เอาตะปูออกอีกยังไม่หมด ผมบอกกับอาจารย์ว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันกำหนดนัดเขาจะจัดงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งผมมาไม่ได้ อาจารย์บอกว่าวันเสาร์มาไม่ได้ก็ต้องมาเช้าวันอาทิตย์ถึงอย่างไรก็ต้องมาให้ได้รีบทำให้เสร็จก่อนวันพุธอย่านอนใจไม่ได้เพราะเขาทำคราวนี้หนักมากและรุนแรงจะเอาให้ถึงตายต้องมาให้ได้วันอาทิตย์เช้าไม่ต้องทานข้าวมาผมก็รับคำอาจารย์คุณประสิทธิ์ถามว่า ก่อนคุณประธานจะเกิดเจ็บปวดขึ้นนั้นก่อนหน้ามีเสียงอะไรเกิดขึ้นผิดปกติกว่าธรรมดาพอจะสังเกตได้ไหมเช่นเสียงดังโครมครามเหล่านี้ คุณประธานบอกว่าตามปกติไม่เคยป่วยเคยเจ็บกับใครแต่ผมจำได้ว่าหลังจากผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกสมาคมทนายความประมาณปลายปลายเดือนกุมภาพันธ์หลังจากวันเลือกตั้งไม่กี่วันผมยังจำได้ดี เมื่อผมกลับไปถึงบ้านวันนั้นผมก็ถอดพระที่แขวนจากคอเอาออกแขวนไว้ในห้องพระเมื่อผมได้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วลืมหยิบพระมาแขวนผมเดินไปทำงานที่สำนักงานอยู่ไม่ห่างจากตัวบ้านมากนักเวลานั้นประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วทันใดนั้นได้ยินเสียงประหลาดดังคล้ายจะตกลงบนหลังคาเสียงนั้นดังแซดก้องเหมือนก่อนฟ้ากำลังจะร้องคำรามติดตามเสียงนำแซดแซดแล้วก็มีเสียงดังเพี้ยบนหลังคาตรงที่ผมยืนดูอยู่ ผมตกใจแหงนหน้าขึ้นดูทางที่ดังบนหลังคาปากไวไปร้องทักอย่างไม่ทันคิดว่า อะไรกันวะ เมื่อคิดได้ก็ด่าตัวเองว่าเสือกปากอยู่ไม่สุขแล้วมาคิดว่าเรื่องคุณเรื่องไสยในยุควิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าส่งมนุษย์ไปดวงดาวต่างๆเรื่องโบราณคงไม่มีแล้วผมไม่ค่อยจะเลื่อมใสเชื่อเรื่องอย่างไม่มีเหตุผลแต่ก็ไม่ควรประมาทปากไวคิดแล้วผมก็หมดความสนใจไม่ได้นึกถึงอีกจนเพื่อนขับรถนำผมมาพบอาจารย์ที่ซอยสวนพลู เมื่ออาจารย์เห็นผมแล้วก็บอกว่าผมถูกคุณถูกไสยอย่างหนักอย่างแรงนี่เป็นเหตุทำให้ผมย้อนไปนึกถึงเรื่องเสียงประหลาดในคืนวันนั้นอีกและผมไม่เคยนึกว่าเรื่องเช่นนี้จะเกิดในยุคปัจจุบันนี้แม้แต่เรื่องโบราณที่เขาเล่ากันผมก็ยังไม่เชื่อ ผมคิดว่ารุ่นเราๆนี้หาคนเชื่อคงยากคิดว่าเป็นพวกนิยายที่หาความจริงหาเหตุผลไม่ได้แต่เมื่อมาโดนกับตัวเองแล้วก็คิดว่าคนสมัยก่อนส่วนมากมีศีลมีสัตย์พูดอะไรไว้แล้วมักจะเป็นความจริงที่ได้เกิดขึ้นแล้วแต่ผมไม่นึกว่าเรื่องของไสยศาสตร์จะมีและอยู่มาถึงปัจจุบันนี้ ข้อสำคัญเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองทำให้ผมและพวกเพื่อนๆและผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันนี้ต่างนิ่งงงงันอย่างไม่เคยนึกฝันมาก่อน ผมอยากจะเล่าต่อเรื่องอาจารย์ที่บอกว่าเขากำหนดเวลาตายไว้ให้ผมแล้วต้องรีบจัดการเอาของที่อยู่ในตัวผมออกไปให้หมดก่อนที่จะถึงวันพุธผมบอกอาจารย์ว่าพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ผมมาไม่ได้เพราะพวกเพื่อนๆเขาจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับผมจะไม่ไปก็ไม่ได้เพราะเขาจัดงานเพื่อผมโดยตรงตกลงอาจารย์ก็บอกว่าถ้าติดงานก็ให้มาวันอาทิตย์เช้าและไม่ต้องกินอาหารเช้ามาปล่อยให้ท้องว่างผมก็รับปากตกลงอย่างที่อาจารย์ว่าทุกประการ เมื่อถึงวันเสาร์ก็ได้มีการเลี้ยงตามที่กำหนดไว้มีพวกเพื่อนมากมายเขาสังเกตเห็นผมมีอาการไม่ปกติหน้าตาซีดเซียวมือขวาก็กุมอยู่แต่ที่หน้าอกเขาก็รุมถามผมว่า พี่เป็นอะไรท่าทางไม่สบาย ผมก็เล่าให้ฟังเมื่อเขาฟังแล้วก็พากันหัวเราะเห็นเป็นเรื่องขบขันไม่มีใครเชื่อผมเลยบางคนก็บอกว่า พี่ไปโดนอาจารย์เขาเล่นกลให้ดูเสียแล้ว ทุกคนพากันหัวเราะเป็นเรื่องตลกไป ผมจึงบอกว่า ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไปดูสิจะได้พิสูจน์ด้วยตนเองว่าจะจริงหรือเล่นกลก็จะได้เห็นด้วยตาตนเองพรุ่งนี้อาจารย์เขานัดพี่ให้ไปแต่เช้า พอผมพูดแล้วก็ได้ยินเสียงผู้ที่สนใจอยากไปกันมากคนโน้นก็บอกว่าขอผมไปคนนี้ก็บอกว่าขอผมไปผมบอกว่าบ้านอาจารย์มีที่รับรองจำกัดจะไปกันมากไม่ได้ต้องคัดเลือกผู้สนใจจริงๆเป็นผู้แทนไปดู ที่สุดแล้วก็คัดเหลือผู้ที่จะไปแน่นอน6ท่านในจำนวนนี้มีสุภาพสตรีไปด้วยคนหนึ่งชื่อคุณชแลมเป็นภรรยาของคุณอนันต์ยุวบูรณ์ได้ไปร่วมกินเลี้ยงในวันนั้นบอกว่า ขอดิฉันไปด้วยคนนะคะ ที่สุดก็ตกลง ตอนเช้ารุ่งขึ้นวันอาทิตย์พวกที่สนใจจะไปด้วยได้มาถึงบ้านผมแต่เช้าแล้วเราก็เริ่มต้นออกจากบ้านผมไปบ้านอาจารย์เช้าวันนี้ผมไม่ได้กินอาหารเช้าตามที่อาจารย์สั่งเราไปถึงบ้านอาจารย์เวลา 7 โมงเช้า เมื่อไปถึงบ้าน 7 โมงเช้าอาจารย์ยังไม่ตื่นอาจารย์ตื่นเวลา 8 โมงเช้าพอเห็นผมไปนั่งรออยู่กับเพื่อนๆอาจารย์ทักว่า มาแล้วหรือดีแล้วผมจะให้คุณกินยาคุณพระเป็นยาขับยาถอนถ้ากินเข้าไปแล้วพอดีพอร้ายก็จะขับมันออกมาถ้ากินยาคุณพระนี้เข้าไปสักประมาณ1 ชั่วโมงคุณจะต้องปวดท้องปวดจริงๆผมก็ตกลงกินก็กินพอผมกินยาเข้าไปแล้วราว1 ชั่วโมงมันปวดจริงอย่างอาจารย์ว่าไม่มีผิดมันไซท้องตลอดเวลาปวดจริงๆแต่เวลาถ่ายไม่มีอะไรออกผิดสังเกตแล้วอาจารย์ก็สั่งให้ศิษย์เตรียมเอาผ้าขาวม้ามาให้ผมนุ่งเพื่อจะอาบน้ำมนต์ เวลานั้นเป็นเวลาบ่ายโมงเศษเกือบ2 โมงแล้วอาจารย์ก็เริ่มท่องพระเวทบริกรรมคาถาเสียงดังฟังชัดไม่ค่อยๆอย่างธรรมดาแต่เสียงนั้นเมื่อขึ้นบทใหม่แล้วเสียงก็จะเปลี่ยนไปฟังแล้วคล้ายจะไม่ใช่เสียงคนเดียวกันเหมือนกับสับเปลี่ยนกันแต่ละส่วนแต่ละตอนเหมือนจะคนละคน การท่องพระเวทใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งอาจารย์ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่เสื้อยันสีแดงทั้งกางเกงสีแดงแขวนพระเต็มคอมีเครื่องรางของขลังเต็มตัวท่าทางทะมัดทะแมงผมเห็นแล้วอดถามไม่ได้ว่าอาจารย์ทำไมถึงแต่งอย่างนี้ อาจารย์บอกว่า วันนี้ต้องเตรียมตัวเพื่อต่อสู้เพราะผู้ที่ทำครั้งนี้มีวิชาแข็งบางทีจะต้องปะทะกันบ้างจึงต้องเตรียมพร้อมไม่ประมาทเพราะคราวนี้หนักและแรงมากฉะนั้นอาจจะมีการสู้กันหน่อย แล้วอาจารย์ก็ได้เอาน้ำมนต์มาทาและเอาปูนเสกมาวงที่สีข้างด้านหลังบางตอนที่แถวอกของผมเมื่อทาเสร็จแล้วแกก็เดินไปเดินมาและคอยมองดูทางผมเหมือนว่ากำลังคอยอะไรอยู่และรู้สึกว่าสีหน้าอาจารย์นั้นเครียดเหมือนภายในใจกำลังคิดต่อสู้กับปัญหาอย่างหนักใช้เวลาเดินไปแล้วก็เดินมาพวกที่ตามผมไปเพื่ออยากจะดูต่างก็นั่งนิ่งเงียบคอยจ้องว่าอะไรจะเกิดขึ้น เวลาผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงอาจารย์ก็เรียกผู้สนใจให้ไปดูแล้วบอกว่าให้พิจารณาดูสิลักษณะมันเป็นอย่างไรผู้ที่สนใจต่างพากันไปมุงดูใกล้ๆเห็นเป็นลักษณะเหมือนมีอะไรดันเนื้อภายในจะออกมีลักษณะเนื้อปูด เมื่อตะปูดันขึ้นมาพอหัวตะปูโผล่ขึ้นมาตัวแรกเอาหัวออกมาก่อนแล้วค่อยๆดันพ้นผิวหนังขึ้นมาพอจะจับได้อาจารย์บอกให้ดึงได้คนแรกที่เข้าไปจับดึงตะปูก็คือทนายความคนที่หัวเราะในวันกินเลี้ยงว่าพี่ถูกอาจารย์เล่นกลให้ดูแล้วเป็นคนดึงตะปูออกจากตัวผมดึงจนมือหลุดจากตะปูกระเด็นไปถูกข้างฝาอีกคนต้องรีบเข้าไปช่วยดึง อาจารย์ก็ท่องบนคาถาพระเวทตลอดเวลาพวกทนายความที่อยากรู้อยากเห็นก็ช่วยกันดึงวันนั้นตะปูได้ออกมาจากร่างผมอีก3 ตัว เวลาดึงนั้นก่อนจะออกพ้นตัวผมเจ็บปวดรวดร้าวมากร้องออกมาเสียงดังเพราะหมดความอดทนแต่เมื่อตะปูออกมาแล้วที่บริเวณนั้นหายปวดดังปลิดทิ้งรวมแล้วออกมา5 ตัว ตะปูออกตรงไหนก็มีรูที่นั่นเมื่อออกมา5 ตัวก็มีรูแผล5 รู วันนั้นผู้ที่สนใจไปดูการถอนตะปูออกจากท้องผมเห็นความจริงแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรที่จะสงสัยว่าอาจารย์แสดงวิทยากลเพราะได้ไปประสบเหตุการณ์ด้วยตนเองช่วยกันดึงต่างก็พูดกันว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดมหัศจรรย์ไม่น่าจะมีอยู่ในโลกปัจจุบันเลยหากไม่ได้เห็นกับตาแล้วใครจะมาพูดอย่างไรก็คงไม่ยอมเชื่อว่าเป็นความจริง บังเอิญเช้าวันนั้นผมมีคดีสำคัญนัดไว้ที่ศาลอาญาเป็นคดีใหญ่ผมจะไปว่าความก็ไม่ได้เพราะอาจารย์สั่งว่าต้องรีบถอนของที่ยังอยู่ในตัวออกเสียให้เสร็จก่อนจะถึงวันพุธ เมื่อผมแต่งตัวเสร็จเพื่อไปศาลขอให้เลื่อนเวลาพิจารณาคดีออกไปนัดหน้าและบอกกับศาลว่าผมปวดหัวใจกำลังแย่หมอนัดด่วนวันนี้แต่ผมไม่ได้บอกศาลว่าผมไปรักษาทางไสยศาสตร์ทางศาลพิจารณาดูผมเห็นหน้าตาซีดเซียวท่าทางเดินอย่างสะบักสะบอมก็อนุญาตให้ผมลาได้ เมื่อผมเดินออกมายืนอยู่หน้าศาลอาญาที่มีเสาใหญ่ด้านทางคลองหลอดเพื่อรอรถของผมจะมารับก็พอดีคุณพิสิทธิ์เทสะบำรุงอธิบดีผู้พิพากษากรมบังคับคดีกับคุณชาญแก้วชูสายเป็นรองหัวหน้าพรรคสังคมนิยมกำลังเดินจะเข้าศาลพอเห็นผมยืนคอยรถทั้งสองต่างเข้ามาทักว่า คุณประธานคุณเป็นอะไรหน้าตาสูบซีดเซียวไม่มีสีเลือดไม่สบายเป็นอะไร ผมก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ผมไม่สบายซึ่งเกิดจากถูกของต้องให้อาจารย์เรียกออกจากตัวผมยังไม่ทันจะเล่าจบเขาก็พากันเห็นเป็นเรื่องตลกขบขันพากันหัวเราะ คุณพิสิทธิ์เทสะบำรุงเห็นเป็นเรื่องขบขันแล้วก็ยังพูด พุทโธเอ๋ยตั้งแต่ผมเป็นผู้พิพากษามาถึงปัจจุบันนี้ใครอ้างเรื่องอย่างนี้ผมฟันทุกเรื่องเลยผมไม่เชื่อผมไม่คิดว่าคุณจะพูดเรื่องอย่างนี้นะ ผมเล่าถึงการเจ็บปวดรวดร้าวของผมให้ฟังแล้วก็ได้กวักมือให้ตามผมมาจะให้ดูหลักฐานที่เกิดขึ้นแล้ว เมื่อหลบข้างเสาหน้าศาลอาญาห่างทางที่คนเดินไปมาเพื่อพ้นความอุจาดผมก็ถอดเสื้อให้ดูข้างหลังว่าเป็นอย่างไร พอทั้งสองท่านเห็นแผลรอยตะปูที่ถอนออกมาแล้ว5ตัวต่างก็ร้องว่าเป็นความจริงหรือนี่ต่างก็แสดงความฉงนสนเท่เมื่อเห็นรอยแผลตะปูทั้ง5รูพร้อมกับคำพูดที่หนักแน่นของผมทำให้ผู้ที่คิดว่างมงายก็งงไปได้แต่พูดว่าจะเป็นไปได้หรือนี่ ผมบอกว่าจะเป็นได้หรือไม่ได้วันนี้เป็นวันสุดท้ายเป็นวันสำคัญที่อาจารย์จะทำพิธีถอนขึ้นมาให้หมดถ้าถอนไม่หมดวันพุธผมก็ต้องตายที่ผมมาขอเลื่อนคดีสำคัญที่ศาลแล้วผมกำลังจะไปหาอาจารย์ ทั้งสองท่านต่างก็มีความสนใจต่างขอร้องว่าอยากจะขอตามผมไปดูด้วยและขอให้ผมรออยู่ก่อนทั้งสองท่านรีบไปลาราชการทางศาลเพื่อจะตามผมไปผมก็ตกลง เมื่อทั้งสองท่านได้กลับมาแล้วก็ขอนั่งรถร่วมกับผมไปบ้านอาจารย์ เมื่อไปถึงบ้านอาจารย์ผมก็เข้าทำพิธีทั้งสองรู้สึกตื่นเต้นสนใจมากเพราะไม่เคยเห็นของจริงได้ยินแต่ข่าวในเรื่องทำคุณทำไสยแต่ไม่เคยเห็นด้วยตนเองทั้งไม่เคยเชื่อว่าจะมีของจริงอยู่ในโลกมนุษย์มาก่อนด้วยซ้ำ พอถึงตอนบ่ายอาจารย์ได้มาทำพิธีเพื่อให้หัวตะปูโผล่ออกมาอาจารย์บอกว่าใครอยากจะดูหรือจะดึงก็ได้ คุณพิสิทธิ์เห็นแล้วก็สนใจมากเพราะได้เห็นด้วยตาเองและคนจำนวนไม่น้อยได้เห็น อาจารย์ท่านไม่ปิดบังอะไรจะถ่ายรูปก็ได้ตะปูตัวนี้ถ้ามือไม่แข็งก็ดึงไม่ออกคุณพิสิทธิ์เห็นแล้วไม่กล้าดึงออกเพราะเกรงว่ากำลังแรงจะไม่พอต้องให้คนขับรถของผมเป็นคนดึงครั้งแรกไม่ออกตะปูหลุดมือตัวกระเด็นเซออกมา คนต่อมาชื่อเอกวิทย์เป็นทนายความร่วมสำนักงานกับผมเป็นคนที่ลงมือจับและดึงออกเองขณะกำลังดึงผมเจ็บปวดร้องโอยโอยออกมาหมดความอดทนเพราะทนไม่ไหวแกก็หยุดไม่กล้าดึงต้องให้ผู้ที่แข็งแรงดึงออกมา วันนั้นในขณะที่คุณพิสิทธิ์และคุณชาญอยู่ตะปูได้ถูกดึงออกจากตัวผมสองตัวอาการเจ็บปวดบริเวณที่ตะปูถอนขึ้นมาหายไปทันทีเหมือนความเจ็บปวดมันหลุดออกมาพร้อมกับตะปูเป็นเรื่องประหลาดที่ได้กับตัวผมเองซึ่งไม่เคยเชื่อเรื่องอย่างนี้มาก่อนเลยแต่แล้วเรื่องเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับตัวผมเอง อาจารย์บอกว่าไอ้ตัวสำคัญตัวสุดท้ายอาคมมันแข็งมันไม่ยอมออกง่ายๆเหมือนตัวอื่นๆแต่มันก็อยู่ไม่ได้จะต้องออกวันนี้ตอนเวลาพระอาทิตย์จะตกดินสองท่านนั้นอยากจะรออยู่ดูตัวสำคัญแต่ไม่มีเวลาเพราะมีงานสำคัญที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ อธิบดีพิสิทธิ์จะต้องไปเป็นประธานจัดงานแต่งงานในเย็นวันนั้นและคุณชาญแก้วชูสายก็จะต้องไปเป็นประธานแทนผมในการประชุมที่สมาคมทนายความ ทั้งสองได้รีบออกจากบ้านอาจารย์ด้วยความเสียดายโอกาสเมื่อเวลา 16 นาฬิกาเพราะกลัวจะไม่ทันเวลางาน หลังจากทั้งสองท่านออกจากบ้านอาจารย์ไปแล้วอาจารย์ก็เดินไปเดินมามองผมพอเวลาประมาณ 16:20 น.อาจารย์ก็บอกว่ามันกำลังจะออกมาอีกแล้วทนายความของผมชื่อเอกวิทย์รีบมาดูก็เห็นด้ายสายสิญจน์โผล่ออกมาในตัวผม เอกวิทย์รีบดึงด้ายสายสิญจน์ด้วยกำลังแรงและเร็วจนทำให้ด้ายสายสิญจน์ออกมาได้เพียงครึ่งเดียวก็ขาดส่วนที่ขาดอยู่ข้างนอกตัวผมมันกำลังจะหดเข้าไปในตัวผมอีกเอกวิทย์รีบตะครุบไว้ก่อนที่มันจะหลุดเข้าไปในตัวผมหมด อาจารย์รีบท่องคาถาสะกดเอาไว้บอกว่าค่อยๆอย่าดึงแรงเกินไปเพราะด้ายสายสิญจน์มันเปื่อยถ้าขาดจะหดกลับเข้าไปในตัวอีกจะลำบาก ที่สุดก็ดึงออกมาจนหมดยาวประมาณ2 เมตรเป็นด้ายตราสังผีเหม็นเน่าเหม็นไปหมดเหมือนกลิ่นศพที่เน่าเละ เมื่อด้ายตราสังได้ออกมาจากตัวผมแล้วการปวดเสียวบีบรัดเจ็บปวดตรงหัวไหล่เหมือนไฟฟ้าอยู่ในตัวผมก็หายอย่างกระปลิดทิ้งและหายตั้งแต่นั้นมาหัวใจมันโปร่งจนเดี๋ยวนี้ อาจารย์บอกว่าไอ้ตัวสำคัญยังไม่ออกจะต้องออกในเวลาอาทิตย์ตกดินวันนี้แน่ เมื่อถึงเวลาจวนอาทิตย์จะตกดินแล้วอาจารย์ก็ให้ผมเริ่มรดน้ำมนต์อีกคราวนี้อาจารย์ให้ผมนั่งเหยียดเท้าออกผมอ้วนเหยียดเท้าตรงๆก็ทำไม่สะดวกอาจารย์ก็ให้ศิษย์มาจับขาผมเหยียดให้ตรงอาจารย์ได้เอาพระขรรค์3เล่มปักทั้งสองข้างซ้ายขวาและปลายเท้าแล้วก็รดน้ำมนต์หมดไปครึ่งตุ่ม อาจารย์ถามผมว่ารู้สึกเป็นอย่างไรบ้างผมก็บอกว่ายังไม่รู้สึกอะไรผิดแปลกปกติแล้วอาจารย์ก็ให้ศิษย์ไปเอามีดหมอลงมาจับเท้าผมเหยียดเอามีดหมอมาปักที่ปลายเท้าแต่ก็ไม่มีปรากฏเหตุการณ์อะไร อาจารย์ก็ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้หินแล้วรดน้ำมนต์ปากก็ท่องบนพระเวทไม่นานอาจารย์ก็โดดลงมาร้องเรียกพวกทนายความและคนที่ไปคอยดูอยู่ให้มาดูและช่วยกันเพราะปรากฏตะปูโผล่ออกมากลางฝ่าเท้าขวาพอได้ยินเท่านั้นผมก็กลัวกำลังใจเสียเวลาดึงผมเจ็บปวดทนไม่ไหวผมร้องดังลั่นเจ็บเพราะตะปูมันคาอยู่ คน 4-5 คนคอยจับผมไว้ไม่ให้ดิ้นให้อยู่เฉยๆแต่ผมเจ็บปวดทนไม่ไหวอาจารย์ก็ยืนบงการบอกว่า ดึงตรงๆอย่าโยกเดี๋ยวปากแผลมันจะกว้าง ต้องเปลี่ยนกันดึงถึง2คนปากอาจารย์ก็ท่องบนพระเวทประเดี๋ยวตะปูก็ถูกดึงออกจากกลางฝ่าเท้า ตะปูตัวนี้วัดได้ยาว3 นิ้วครึ่งสนิมจับเครอะ ตะปูตัวนี้มันร้ายชะมัดอย่างอาจารย์ว่าดึงหลุดออกมาแล้วทำไมฝ่าเท้าระบมผิดกว่าตัวอื่นๆที่หลุดออกมาจากตัวแล้วก็หายเจ็บปวดอย่างกระปลิดทิ้งทันทีแต่ตัวนี้เมื่อออกมาแล้วเลือดออกไม่หยุดอาจารย์ได้สั่งให้เอาสำลีมาเช็ดเลือดที่ไหลออกมาและเอาน้ำมันมนมาใส่แผลให้เลือดหยุดแต่คราวนี้รู้สึกว่าข้างในยังระบมเท้าก็เหยียบเต็มตรงๆไม่ได้ยังไม่หายทีเดียวเหมือนเจ็บระบมอยู่ข้างในต้องเดินเขย่งไม่เต็มเท้าเหมือนกับมีเข็มสักจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่ในเนื้อฝ่าเท้าตลอดเวลาไม่หายง่ายๆอาจารย์สั่งให้พรุ่งนี้เช้าให้ไปพอกแป้งเผื่อว่ายังจะมีอะไรที่เหลือตกค้างจะได้เรียกออกมาให้หมด รุ่งเช้าเป็นวันอังคารผมก็ไปหาอาจารย์เริ่มพอกแป้งพอกทั้งตัวตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึงเที่ยงแต่เมื่อเอาแป้งออกแล้วอาจารย์บอกว่าไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วแต่ผมก็ยังรู้สึกเจ็บจี๊ดจี๊ดที่แผลตะปูกลางใจเท้ายังไม่หายและยังมีอาการแปลบๆอยู่ในวันรุ่งขึ้นผมจึงได้ไปหานายแพทย์ที่โรงพยาบาลเปาโลและเล่าเรื่องให้หมอฟังหมอที่ตรวจหัวเราะและพูดว่านี่เป็นคุณประธานเล่านะถ้าเป็นคนอื่นเล่าผมจะไม่ยอมฟังเลย ที่สุดผมก็ต้องเปิดหลังให้หมอดูรอยตะปูที่ถอนขึ้นหมดแล้วพอหมอเห็นรอยตะปูเข้าเท่านั้นจึงได้หยุดหัวเราะแล้วดูด้วยความแปลกใจต้องรำพึงออกมาด้วยความสนใจว่า นี่เป็นความจริงไปได้หรือนี่มันไม่น่าเป็นไปได้เลย แล้วถามผมว่า ตะปูนั้นเป็นอย่างไรพิเศษไม่เหมือนผิดกับธรรมดาไหม ผมบอกว่า ตะปูธรรมดาธรรมดานี่แหละครับแต่สนิมจับเครอะทุกตัว หมอก็บอกว่า เมื่อมาแล้วก็ขอตรวจให้ละเอียดอีกครั้งก็แล้วกันนะ แล้วหมอก็ให้ผมตรวจด้วยเครื่องทุกอย่างตรวจจนเอ็กซเรย์ด้วย